โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยผมแล้ว TUTOR วันนี้เรามาอยู่ใน map a Dusty Trip ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่ารถไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันหรอก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดด้วย เดี๋ยวผมจะมาสอนทำ อย่างแรกเราต้องมีล้อ แล้วก็ล้อ แล้วก็ล้อ อุ้ยชิด อย่าบักสิครับพี่ โอเค แล้วก็ล้อ ชึบ เฮ้ย โอเค แล้วจากนั้นก็ล้อ แปะไว้ แปะ แล้วจากนั้นก็ฝากระโปรงรถ เอาไว้ใส่อาหาร แล้วก็หาล้ออีกอันหนึ่ง มา มา เออ นั่นแหละดีมาก เราใส่ล้อสำรองมาอีกอันหนึ่ง วางไว้ ยัดเข้าไป ยึบใช่ บั๊กนี้ผมแนะนำให้รีบทำนะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินก็น่าจะแก้เร็วๆนี้แหละ เออใช่ทุกคนอย่าลืมเอาประตูด้วย ประตูสำคัญมากโดยเฉพาะตอนเกิดพายุ แล้วฝนฟ้าคะนองอะไรต่างๆ บลาบลา อย่าลืมเอาประตูกันไปด้วย เฮ้ย แต่ผมเล่นคนเดียวนะในเซิร์ฟนี้ ผมว่าเอาประตูหน้าไปแค่นั้นแหละ พอละ ชึบ วางไว้แปะ แล้วก็เข้าไป ดึงคันโยก ออกมา เราต้องจับอันนี้ไว้ อุ้ยชิด ผมวาง ผมหยิบผิดครับ ขอโทษที ชึบ เฮ้ย นั่ง เออ นี่ แค่นี้เราก็จะมีรถที่ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันแล้ว บอกเลยว่ารถคันนี้ไปถึง 5,000 เมตรอย่างแน่นอน เพราะมันเร็วมากๆ เร็วแบบเร็วสุดๆ ชึบ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย ชึบใช่ แล้วก็ถ้าเกิดไอ้รถชนอะไรไม่ต้องกลัวมันไม่เป็นไรหรอก โอ้ไม่นะ ฟ้ากำลังจะผ่าแน่ๆ รีบเร่งเครื่องสิรถ อุ้ย ดุ้งจริง ดุ้งจริง ชึบ เข้ามา เฮ้ยเยอะอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนจะสังเกตตรงหน้าปัดรถได้แล้วผมไม่ได้แบบ มีอะไรเลยน้ำมันก็ไม่มี น้ำมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เราแค่ต้องใช้ล้อ เพราะว่าถ้าเกิดรถไม่มี นี่ไง เห็นไหมชนรถก็ไม่เป็นไร ไม่พังด้วย มาดูซิว่ากี่นาทีผมจะไปถึง 5,000 เมตร ดูกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมเข้าดิสมาได้ ผมเป็นกันเองสุดๆแต่อาจจะโดนสักสามแบบ ใครเข้ามาใหม่ก็อาจจะโดนรับน้องสัก300วิก็ได้นี่ผมหยอกเล่นนะ แต่มันก็อาจจะเป็นจริงนะเพื่อนกัน อุ้ย ปึ๊บ แล้วก็บั๊กนี้รถมันจะออกขวานะ ถ้าเกิดเล่นในคอม แต่ถ้าเล่นในโทรศัพท์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปึ๊บ เฮ้ย อุ้ย ใช่แบบนี้แหละ เราจะต้องขับไปกันครับ แล้วถามว่าเราจะปิดประตูยังไง ถ้าเกิดเรามีเพื่อนเราให้เพื่อนเราปิดประตูให้ แล้วถามอีกว่าถ้าเกิดเราจะเบรกยังไง ในคอมก็กด F อีกที ส่วนในมือถือผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยเล่นในมือถือ อุ้ย โตเกียวดิฟแล้วจังหวะนี้ ทำอะไรล่ะ โอเค จังหวะนี้ต้องโตเกียวดิฟแล้วครับ อุ้ย เฮ้ย ชนก็ไม่เป็นไร เจ๋งมาก เจ๋งสุด ก็สำหรับบั๊กก็ประมาณนี้ ก็สำหรับถ้าเกิดเราเจอสะพานก็ผมแนะนำให้ใช้น้ำมันนะ ไม่ก็ อะไรดี ไม่ก็ใช้บั๊กแต่ก็ต้องระวังหน่อย บั๊กนี้ไม่ยืนยงคงกระพันหรอกโดยเฉพาะทางเหิน เดี๋ยวถ้าเจอโบสถ์ผมจะแวะ เพราะว่ามันเป็นอัปเดตใหม่ แต่ มีใช่โบสถ์บอใช่ แล้วก็จะมีหมู่บ้านผีด้วย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะผมก็ไม่เคยเจอ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย รถมันขับยากจังวะ ข้างหน้าคืออะไร บ้าน ไม่ใช่โบสถ์ไม่แวะ เฮ้ย ดิฟ ดิฟ Fast and Furious ดิฟ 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 เด้งดึง เฮ้ย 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 รถมันจะดิฟทุก100เมตรเลยใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมเมตรมันขึ้นไวมากๆ เฮ้ย เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดรถไปชนอะไรแล้วต้องถอยผมก็ไม่รู้นะว่าจะถอยยังไงอ่ะ เพราะว่าปกติผมไม่ใช้น้ำมันนะ ไม่ก็ไฮเปอร์ มาดูกันเขาว่าจะถึงสะพานก่อนมืดหรือไม่ อุ้ยชึบ พระอาทิตย์กำลังจะตก เดี๋ยวแล้วผมลืมเอาไฟรถมา ถ้าตอนกลางคืนผมตายแน่ๆ ก็เดี๋ยวจะอัดไปเรื่อยๆแล้วกันก่อนจะตอนกลางคืน โอ้ไม่นะเกิดทอร์นาโด แต่ไม่ต้องห่วงทอร์นาโดทำอะไรเราไม่ได้หรอก นี่ 4,000 เมตรก็น่าจะตอนกลางคืนพอดี จะถึงแล้ว จะ 5,000 เมตรแล้วเอ้ย ต้องไปถึง 5,000 เมตรให้ได้ ก่อนที่กลางคืน แล้วก็ไป อุ้ย อ้าว ถึง 5,000 เมตรแล้ว แต่ก็จะมืดแล้วเหมือนกัน แย่มาก แย่สุดๆ มันจะมืดตอนนี้ไม่ได้นะ จะถึงสะพานแล้วนะ เพียงแค่10 นาทีเท่านั้นเราก็ถึงสะพานแล้วเรียบร้อย นั่นไงข้างหน้าเป็นสะพาน แต่มันเนี่ยในบั๊กมันไปยากเพราะฉะนั้นก็ สำหรับคลิปนี้ใครดูถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจมาก ผมก็เอาบั๊กมาฝากแค่นี้แหละ บ๊ายบาย